สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับไนท์ RegentHome Car นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กับการรีวิวรถกันอีกเช่นเคยนะครับก็ในคิวของวันนี้ก็จะเป็นของทาง Honda นะครับสำหรับสาวก Honda Jazz นะครับตัวหน้า GK นะครับถ้าใครกำลังหาอยู่บอกเลยเอาเข้ามาเสิร์ฟไปถึงที่แล้วนะครับคันนี้ผมเปรยให้ก่อนเลยว่าไมล์หลักหมื่นนะครับกับคันนี้เลยนะครับตัว Honda Jazz 1.5 ตัว V นะครับปี 2019 สีบรอนซ์เงินสวยๆอย่างนี้เลยนะครับตัวหน้า GK นะครับโฉมหน้านี้นะฮะ สวยแล้วก็เป็นโฉมหน้าที่ค่อนข้างยอดนิยมนะครับใครๆก็ชอบนะครับไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟหน้ายังเป็นไฟหน้าตาเพชรอยู่นะครับเป็นไฟหน้าตัวฮาโลเจนนะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมมีโลโก้ตัว Honda สวยๆอย่างนี้เลยนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะมีไฟตัดหมอกให้แล้วด้วยคันนี้เรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี้สวยงามมากครับคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเท่าไหร่นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้ถ้าสนใจคันนี้ก็บอกได้เลยช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะ มาต่อกันต่อไปนะครับเป็นทัวร์ของแม็กและซีรีส์ยางนะครับตัวยางเป็นตัวยาง Firestone นะครับแม็กอยู่ที่15 นิ้วนะครับเป็นแม็กสีเงินนะครับแม็กเดิมของเขาเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นแม็กเป็นยางปี 22 นะครับยางปีใหม่ๆเลยนะครับยางดีปีใหม่นะครับนะสภาพสวยๆมาต่อกันมาที่ตัวของกระจกข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวแก้มของตัวรถอยู่แล้วนะครับตัวกระจกข้างเลยไม่มีไฟเลี้ยวนะฮะมาตัวมาตรงนี้มาฝั่งของนี่ตัวนี้เขาจะมีตัวของระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะครับ Smart Entry แค่เอากุญแจอยู่กับตัวแล้วก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับก็เข้ารถได้อย่างง่ายดายนะครับฟิล์มติดให้แล้วนะครับตรงนี้คิ้วด้านบนนะครับ ไม่มีร่องรอยทุกอย่างใช้งานได้ดีนะครับสวยมาที่ด้านหลังแล้วกันนะฮะด้านหลังของเขานะครับก็จะเห็นตัวไฟท้ายสวยๆอย่างนี้เลยสีแดงนะครับ ไฟท้ายสีแดงพร้อมกับโลโก้ของตัวแจ๊สพร้อมกับตัวนี้เลยเขาเรียกว่าตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ เป็นตัว 5 ประตูนะฮะ ดูความโดดเด่นของตัวแจ๊สนะครับเขาสามารถเปิดแล้วก็พับเบาะเรียบแป้ได้เลยนะฮะแล้วก็มีตัว park sensor มาให้แล้วนะครับ12 จุดคันนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีให้และได้เสาอากาศแบบเป็นเสาสั้นนะครับน่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลย นี่ขนาดยังไม่พับเบาะนะครับ พื้นที่การเก็บของด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยนะครับขนาดยังไม่พับเบาะนะครับแล้วถ้าพับลงไปมันจะแบบ ขออนุญาตนะครับ เนี่ย มันยังเก็บได้อีกเยอะเลยนะครับขนตู้เย็นได้สบายนะครับใครที่หารถเอาไปใช้งานนะครับ รถคันแรกหรือรถใช้สำหรับนักศึกษานะครับอ่ะ เปิดพับลงไปได้เลยเนี่ยเรียบ ไปเลยนะครับเรียบแล้วขนตู้เย็นได้เลยนะทีวีผมขนได้อีก เป็นหลายเครื่องเลยฮะเก้าอี้ก็ใส่เข้าไปได้นะครับอันนี้ขนของได้อย่างจุใจได้เลยนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างอเนกประสงค์นะฮะ นะสำหรับตัว Honda Jazz นะครับคันนี้ก็มีช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้านล่างเช่นเคยนะครับ สำหรับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 400,000 กว่าๆนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะ โอเคนะครับอ่ะก็คันนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 400,000 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวขออุบไว้นิดนึง เดี๋ยวไปคุยกันตอนท้ายนะครับ เรื่องราคานะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ตัวแจ๊สนี้โฉม ของตัวแจ๊สเนี่ยค่อนข้างยอดนิยมนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวด้านในกันดีกว่านะครับ มาถึงที่ภายในกันแล้วนะครับ มา โอ้ภายใน คันนี้ได้เป็นเบาะผ้ามานะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างนะครับ ภายในค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับภายนอกที่ดูว่าน้องอาจจะดูตัวเล็กนะครับ มาขออนุญาตเข้า แอร์เย็นแล้วก็ทั่วถึงมากเลยนะครับ เย็นมากครับอันนี้เข้ามาแวบแรกคือแอร์เย็นมากเลย แล้วก็ ตัวคันนี้ได้เรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วนะครับคันนี้หน้าจอจะยังไม่มีเดี๋ยวเราเข้ามาคุยมาดูกันทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับ มาที่พวงมาลัยกันก่อน พวงมาลัยของเขาได้เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับ มี multifunction 1ข้างนะครับ สามารถเพิ่มลดเสียงได้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เนียนกริบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้า ธรรมดานะครับ ทั้งสองฝั่งนั่งสบายครับ เบาะผ้านุ่มๆ เบาะผ้านุ่มๆ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ปรับเอนได้นะครับ เรียกได้ว่าใช้ปกติเลย นะครับ ตัวหน้าจอของเขานะครับ ปรับวิทยุ AM FM ได้นะครับ เพิ่มเสียงได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะ ช่องตรงนี้สามารถใช้ USB ได้ เชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะครับ AUX ก็ต่อได้นะครับนี่ ตรงนี้ก็สามารถรับสายวางสายได้นะครับ กดตรงนี้เปิดได้นะครับนี่ AM FM นะครับ แต่ถ้าอยากได้ตัวจอเราติดตั้งให้ได้นะครับ อันนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้ได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเรามีส่วนลดให้สามารถเอาไปใช้ไปติดจอ Android ได้นะครับ ตัวต่อมาที่ตัวของตัวเครื่องปรับอากาศนะครับ ตัวแอร์นะครับ ตัวแอร์เป็นตัวแอร์แบบ ธรรมดานะครับ เป็นแอร์หมุนนะ แอร์แบบนี้สไตล์ของแจ๊สนี่ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับ สามารถปรับตำแหน่งได้หมดเลยนะครับเนี่ยเอาเป่าเท้า เอาเป่าทั้งหมดนะครับ นี่ มีตัว rear cool นะครับ สามารถให้มันเย็นไปถึงข้างหลังได้นะครับ ปรับการไหลเวียนของอากาศได้ ค่อนข้างครบครันนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะฮะ มาตรงนี้มี power outlet นะครับ สามารถติดตั้งเป็นตัว USB เพิ่มได้ หรือว่าติดตั้งอะไรก็ได้ ที่วางของมีนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบ ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้แนวตรงนะ การเปลี่ยนเกียร์ค่อนข้างลื่นไหลและ smooth นะครับ อันนี้เป็นเบรกมือที่เป็นเบรกมือธรรมดานะครับ ทุกอย่าง ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ในราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมในออปชันประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบครันเลยนะครับ คอนโซลเนียนกริบเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยขาดหรือเยิ้มไม่ได้จอดตากแดดแน่นอนอันนี้ เจ้าของเก่าดูแลมาดีนะครับ ก็คันนี้บอกได้เลยว่าดีดีสมราคามากครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ มาเข้ามาด้านหลังกันแล้วนะครับคันนี้โอ้โหคือมันกว้างมาก เนี่ยกว้างกว้างกว่าหลาย ๆ คันเลยนะครับ ที่ผมได้เคยนั่งมาแล้วผมว่ากว้างมากแจ๊สคันนี้เขาพื้นที่ด้านหลังแล้วก็พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังนี่ค่อนข้างดีเลย กว้างมากนะครับ headroom ก็ ดีๆเลยสูง เพราะว่าผมสูงประมาณ 170 กว่า 180 กว่าก็ยังนั่งได้นะครับ 190 ก็ยังนั่งได้ ถ้านั่งพิงไปก็ เหลือพื้นที่เยอะนะครับ คันนี้เชื่อมต่อคาร์ซีทได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อคาร์ซีทได้มี ISOFIX นะครับ แล้วผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งคันนี้เขามี Econ Mode แล้วก็โหมดการถลายนะครับ ระบบความปลอดภัยก็ ดีในระดับพื้นฐานนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ คันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะสมนะครับ นั่งได้หมดนั่งได้ทั้ง3คน ถ้าคนตัวเล็กหน่อยก็นั่งได้4นะ จะพับเบาะฝั่งหนึ่งเพื่อขนของแล้วให้คนนั่งด้านหลังอีกคนหนึ่งก็ยังได้นะครับอันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ถ้าใครกำลังหารถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ รถคันแรกราคาเบาๆใช้งานได้ดีนะครับ จะเป็นรถสำหรับนักศึกษาหรือคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน คันนี้ดีครับไปเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันครับ สำหรับคันนี้นะครับ Honda Jazz 1.5 ตัว V นะครับ ปี 2019 สีบรอนซ์เงินสวยๆ อย่างนี้เลย โฉมหน้า GK นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 415,000 บาทนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่วนลดให้ 30,000 บาทนะครับ แล้วก็มีประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้สูงสุดถึง 2 ปีนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน W Smart ให้อีก 1 ปีเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ใช้งานได้ดี ไมล์เพียงแค่เท่าไหร่นะ 60,000 โล ภายไมล์60,000 โลนะครับ รถปี 19 ไมล์60,000 โลหายากมากนะครับ ค่อนข้างดีจริงๆ ถ้าใคร ได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มสุดๆ แล้วก็โชคดีมากๆนะครับ คันนี้คัดเกรดคัดประวัติคัดสภาพแล้วนะครับ ตรวจสอบโดย Inspection by One2Car มากกว่า 88 จุดนะครับ สนใจคันนี้ทักเข้ามาช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับ @RegentHome Car หรือจะโทร 10 หลักได้เลย 0894588661 ครับสำหรับวันนี้สำหรับทางรีวิวนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ